วันนี้หมอแล็บจะเปิดให้ทุกคนโทรเข้ามาหาได้ครับ ใครมีเรื่องอะไรมีปัญหาอะไรโทรมาเล่าได้เลยนะครับ เม้นกันเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับคุณใจร้อนนอนที่แคบโอ้ ที่กว้างๆก็ไม่นอนเนาะ อ้าวสายแรกนะครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับหมอ ผมชื่อพรนะครับ
คุณพอนี่เป็นลูกครึ่งสินะครับ
พรซักนี่แหละครับหมอ
คืออย่างนี้ครับผมมีความรักครับหมอ แฟนผมชื่อกุหลาบโอ้ชื่อเพราะนะครับคุณกุหลาบ
อยู่ดีๆเธอก็หายไปนัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นโทรไปก็ไม่ติดครับหมอ เห็นช่อดอกไม้ช่อนี้ไหมครับ
เห็นสิครับ
ผมตั้งใจจะขอเธอแต่งงานครับ
ดีใจด้วยนะครับ
แต่เธอไม่มาไงครับหมอตอนนี้ผมรู้สึก รู้สึกไม่มีค่าเลยครับ
อืมอย่าไปคิดแบบนั้นสิครับชีวิตเราเนี่ยยังมีคุณค่ามากกว่านั้น
ยังไงครับหมอ
อย่างนี้ไงครับ ความรักเนี่ยมันมีหลายรูปแบบแต่ความรักที่ยิ่งใหญ่ ก็คือความรักที่มีให้แก่เพื่อนมนุษย์ สิ่งที่ทำง่ายๆก็คือการให้ยังไงล่ะครับ
อธิบายหน่อยครับ
ง่ายๆนะครับถ้าคุณบริจาคอวัยวะ วันหนึ่งถ้าคุณไม่อยู่แล้วอวัยวะของคุณ สามารถที่จะต่อชีวิตคนอื่นๆได้ถึงแปดชีวิตเลยครับถ้าเปรียบเทียบกับช่อดอกไม้ของคุณเมื่อผ่านไปเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วเนี่ย ดอกไม้ก็จะเหี่ยวเฉาไม่สวยเหมือนกับตอนแรกที่เราซื้อมาแล้วยิ่งถ้าไม่มีคนรับนะครับก็ยิ่งแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยแต่ถ้าเราส่งมอบอวัยวะของเราไปให้คนอื่นภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงซึ่งถือว่าอวัยวะนั้นยังสมบูรณ์ยังสามารถใช้การได้ก็จะทำให้เขาได้มีชีวิตใหม่ ช่วยต่อลมหายใจให้กับเขาและครอบครัวได้ยังไงล่ะครับเพราะฉะนั้นถ้าหมอวินิจฉัยว่าสมองตายแล้ว ญาติญาติควรจะรีบตัดสินใจยังไงล่ะครับ
ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วครับหมอว่าความรักที่ยิ่งใหญ่คืออะไร
จะรีบไปแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะที่สภากาชาดไทยเลยครับหมอ คุณเองก็สามารถเป็นผู้ให้แบบนี้ได้ ร่วมบริจาคอวัยวะและดวงตาเพื่อให้ผู้ป่วยได้มีชีวิตใหม่ที่สวยงามขึ้นอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้มาชวนส่งต่อความสวยงามไปด้วยกันกับกิจกรรมดีๆของ Let Them See Love สแกน คิว อาร์ Code เพื่อร่วมกิจกรรมได้เลยครับ
สนับสนุนรายการโดย เครือเจริญโภคภัณฑ์ มุ่งมั่นเพื่อทุกชีวิตยั่งยืน